พีท ทองเจือ เผยนิสัยแท้จริง เอ๋ ชนม์สวัสดิ์ หลังเรียนด้วยกันมาตั้งแต่เด็กๆ ขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของ เอ๋ ชนม์สวัสดิ์ อัศวเหม ที่หลังจากเมื่อวานนี้เกิดอาการหมดสติในช่วงระหว่างซ้อมแข่งรถที่จังหวัดบุรีรัมย์ โดยได้ถูกหามส่งโรงพยาบาลบุรีรัมย์ หลังเดินทางไปซ้อมแข่งรถแล้วเกิดหมดสติ คาดว่าเกิดจากอากาศร้อนทำให้เกิดอาการฮีทสโตรกและเสียชีวิตในเวลาต่อมา ล่าสุดพีท ทองเจือได้โพสต์อาลัยถึงเอ๋ ชนม์สวัสดิ์ พร้อมเผยเรื่องที่หลายคนไม่รู้ โดยบอกว่าเป็นเพื่อนที่เรียนด้วยกันมาตั้งแต่เด็ก เพิ่งมาแยกกันตอนไปเรียนอเมริกา แต่พอกลับมาก็ทำงานด้วยกันและแข่งรถด้วยกัน แฮชแท็ก ยี่สิบแปด น้อยคนที่จะรู้ว่าเราเรียนด้วยกันมาตั้งแต่เด็ก มาแยกกันตอนเราไปเรียนอเมริกา กลับมาก็ทำงานด้วยกัน แข่งรถกัน เอ๋เป็นคนดี น่ารัก รักเพื่อนรักน้อง รักหลาน เป็นคนสุภาพ ใจกว้าง ทุกคนรักเอ๋ เสียดายและเสียใจมากๆ ขอให้เดินทางด้วยความสงบนะเพื่อน หลังจากที่พีทโพสต์ข้อความดังกล่าว เพลงชนธิดาลูกสาวของเอ๋ ชนม์สวัสดิ์ ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์รูปหัวใจสีขาว พร้อมติดแฮชแท็ก แฮชแท็ก ยี่สิบแปด ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากสยามนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ